พามาดูภายในของเจ้าตัว MG CYBERSTER นะครับ อันนี้คือพวงมาลัยของเขานะ ผมก็ถ่ายแบบไวๆเลยนะครับ แล้วก็มีจอทั้งหมด สาม อันนะ จอซ้ายนะครับ นี่นะ จอกลางที่บอกข้อมูลในการขับขี่ต่างๆนะครับ แล้วก็จอขวา CYBERSTER นะครับ แผง control ต่างๆ control ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นควบคุมในระบบแอร์นะครับ อันนี้คือระบบเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ P ก็กดปุ่มเอานะครับ R N D นะครับ แล้วก็อันนี้บอกถึงแบตเตอรี่ระยะทางต่างๆนะครับ อ่า ตรงนี้บอกหมดนะ อันนี้ก็เปิดเปิดปิดประตูนะ อ่า ผมกดดู กดปุ๊บนี่ ประตูก็กดลงมาเลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งไม่ขึ้นนะ อ๋อ งัดขึ้นนะครับ นี่รู้แล้วเล่นเป็นแล้วนะครับ กดลงนะครับ ประตูลงนะครับ เราก็งัดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ประตูก็ขึ้นนะครับ สองฝั่งเบาะสามารถ Memory ได้นะครับ Memory Seat ได้นะครับ ตรงนี้นี่ ที่วางแก้วนะครับ ช่องนี่มีใส่ เอส ดี card ได้ด้วยนะ นะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู นี่นะครับ แล้วมี เอส เอส ดี ด้วยนะ เหมือนช่อง transfer ข้อมูลนะครับ ที่สามารถอ่านได้นะ แล้วนี้ก็เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ โอ้โห เรียกว่าทันสมัยนะ นี่ แล้วที่อยากให้ดูนะครับ มีจุดเล็กๆนะ กิมมิกนิดหน่อยนะ นี่เขามี dog seat ด้วยนะ นะครับ สามารถที่จะผูกกับสายจูง แล้วเอาหมามานั่งอยู่ข้างหลัง ตรงนี้นี่ ต้องเป็นหมาตัวเล็กๆนะ หมาตัวใหญ่ไม่น่าจะนั่งได้ คุณจะเอาโกลเด้นมาหรือลาบราดอร์มาไม่ไหวไม่ไหว น่าจะเป็นพวกเอ่อพุดเดิ้ลนะพุดเดิ้ลพอได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ เบาะนะครับ โอ้โห วัสดุดีมากนี่แล้วเบาะกระชับมากเลยนี่ดูนะครับ เบาะกระชับนะครับ นั่งดีทีเดียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวสไตล์รถสปอร์ตมันจะยืดๆหน่อยนะ ขามันจะยาวๆนะครับ อ่า ตรงนี้ แล้วก็กลับมาดูตรงพวงมาลัยหน่อยนะ พวงมาลัยก็ควบคุมฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาก็ควบคุมโหมดต่างๆนะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ iSmart มีปรับพวงมาลัยนะ โหมดพวงมาลัย แล้วก็โหมดขับแบบ super sport นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะนี่อ่ะลองดูดีกว่าว่า เปิดปิดหมอต้องกดค้างนะ ไม่มี one touch นะ เออ ไม่มี one touch นะครับ อันนี้ก็ปิด เปิดปิดประทุนอยู่นะครับ พอปิดประทุนเสร็จปุ๊บ อ่า ให้นะ headroom ยังเหลือๆนะครับ ยังเหลือๆนะ ไม่ติดนะ อ๋อเขาก็แกล้งผมอยู่นั่นแหละตกใจทำไมประตูปิดเอง เดี๋ยวทีนี้เราลองดูว่านานไหมนะสำหรับการเปิดประทุนนะครับ นี่ต้องกดแช่ ไม่นานนะก็ถือว่าปิดไฟฟ้าได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว MG CYBERSTER ครับ